การประเมินศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โรงเรียนบ้านดินแดง ตำบลดินแดง อำเภอลำทับ จังหวัดกระบี่ เขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากระบี่ คำว่าพอเพียง ความหมายอีกอย่างหนึ่ง มีความหมายกว้างออกไปอีก ไม่ได้หมายถึงการมีพอสำหรับใช้เองเท่านั้น แต่มีความหมายว่า พอมีพอกิน พอมีพอกินนี้ก็แปลว่า เศรษฐกิจพอเพียงนั่นเอง พระราชดำรัสเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา สี่ ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด โรงเรียนบ้านดินแดง ตั้งอยู่เลขที่ หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ หมู่ สอง ตำบลดินแดง อำเภอลำทับ จังหวัดกระบี่ เป็นโรงเรียนขยายโอกาสทางการศึกษา ปัจจุบันเปิดทำการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลปีที่ สาม ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม และภาคเรียนที่ หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีนักเรียนทั้งหมด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม คน โรงเรียนบ้านดินแดง มีสภาพของชุมชนประชากรส่วนใหญ่ ประกอบอาชีพเกษตรกรรม รับจ้างทั่วไป ปัจจุบันมีการเปลี่ยนแปลงทางด้านเศรษฐกิจ สังคม ก่อให้เกิดปัญหาสังคมต่างๆขึ้นตามมา เช่น ปัญหาการหย่าร้าง ปัญหาเกี่ยวกับขยะ จากเหตุผลดังกล่าวส่งผลกระทบต่อการดำเนินชีวิตของคนในชุมชน โรงเรียนบ้านดินแดง เป็นหน่วยงานที่จัดการศึกษา มีความมุ่งหวังที่จะจัดการศึกษาให้กับผู้เรียน ชุมชน และสังคม เพื่อแก้ปัญหาที่เกิดขึ้น โดยการนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาใช้ในการบริหารจัดการ และจัดกิจกรรมการเรียนรู้ เพื่อตอบสนองพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช พระบรมนาถบพิตร และสนองงานของพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสิน มหาวชิราลงกรณ พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ในการสืบสาน รักษา และต่อยอดโครงการ และแนวพระราชดำริต่างๆ ส่งผลให้ได้รับการคัดเลือกให้เป็นสถานศึกษาแบบอย่าง การจัดกิจกรรมการเรียนรู้ และบริหารจัดการ ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง หรือสถานศึกษาพอเพียง ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด โรงเรียนบ้านดินแดง มีการพัฒนาการจัดการศึกษาที่มุ่งเน้นให้ทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องในการจัดการศึกษามีการพัฒนาไปพร้อมกันอย่างเป็นระบบ ทางด้านบุคลากร ด้านการจัดการสภาพแวดล้อมทางกายภาพ และด้านความสัมพันธ์กับหน่วยงานภายนอก ตามบริบทของสถานศึกษาดังนี้ หนึ่ง ด้านบุคลากร หนึ่งจุดหนึ่ง ผู้บริหารมีความรู้ความเข้าใจในหลักการของหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และนำมาใช้ในการบริหารจัดการ พัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา นวัตกรรม รูปแบบการบริหาร โดยเป็นผู้นำในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพ โดยใช้กระบวนการกลุ่มในการวางแผน การดำเนินงานที่มุ่งเน้นการบริหารงานสู่เป้าหมาย เพื่อพัฒนาคุณภาพการศึกษาของโรงเรียนให้บรรลุตามวิสัยทัศน์ คือโรงเรียนร่วมสร้างโอกาสทางการศึกษา มุ่งพัฒนาเป็นองค์กรคุณภาพ ยึดหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมท้องถิ่น บริหารจัดการแบบมีส่วนร่วมตามหลักธรรมาภิบาล หนึ่งจุดสอง ครูและบุคลากรทางการศึกษาได้รับความรู้ ความเข้าใจหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงที่ถูกต้อง และนำไปใช้ในการดำเนินชีวิต รวมทั้งการจัดกิจกรรมการเรียนรู้กับผู้เรียน เริ่มจากการพัฒนาหลักสูตร หน่วยการเรียนรู้ และแผนการจัดการเรียนรู้ ที่เน้นการปฏิบัติจริง มีสื่อนวัตกรรม การประเมินผลที่สอดคล้องเหมาะสมกับบริบทของผู้เรียน เป็นแกนนำในการพัฒนาแหล่งเรียนรู้ นวัตกรรม และวิธีการจัดการเรียนรู้ เพื่อส่งเสริมให้ผู้เรียนเกิดคุณลักษณะอันพึงประสงค์ มีความรู้คู่คุณธรรม แก้ไขปัญหาของผู้เรียนด้วย พี แอล ซี มีการเผยแพร่ขยายผลสู่ภายนอกสถานศึกษา จนเป็นที่ยอมรับของเพื่อนครูและบุคลากรภายนอก หนึ่งจุดสาม นักเรียน โรงเรียนบ้านดินแดง มีนักเรียนแกนนำในการร่วมขับเคลื่อนหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ทั้งภายในและภายนอกสถานศึกษา นักเรียนได้เรียนรู้จากการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่ได้ปฏิบัติจริง ส่งผลให้นักเรียนมีความรู้ ความเข้าใจ ทักษะในการทำงาน เกิดคุณลักษณะอันพึงประสงค์ ส่งผลให้นักเรียนปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดี ตามแนวพระบรมราโชบายด้านการศึกษาของรัชกาลที่สิบ สามารถปรับตัวพร้อมรับการเปลี่ยนแปลงในการดำเนินชีวิต อยู่ในสังคมอย่างมีความสุขได้ หนึ่งจุดสี่ คณะกรรมการสถานศึกษา โรงเรียนบ้านดินแดง มีคณะกรรมการสถานศึกษาที่ร่วมกันพัฒนาคุณภาพทางการศึกษา และมีความรู้ ความเข้าใจ ตระหนักและเห็นคุณค่า มีความศรัทธาในหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง การสนับสนุน ส่งเสริม การจัดหางบประมาณ และประสานความร่วมมือในชุมชน ทำให้สถานศึกษาเป็นแหล่งเรียนรู้ในชุมชนจนประสบผลสำเร็จ สอง ด้านการจัดการสภาพแวดล้อมทางกายภาพ สองจุดหนึ่ง อาคารสถานที่สิ่งแวดล้อม โรงเรียนบ้านดินแดงได้จัดทำแผนปฏิบัติการประจำปี โดยมีแผนงานโครงการที่มีการใช้และการดูแลรักษาอาคารสภาพแวดล้อมภายในโรงเรียน ให้มีความสะอาด ร่มรื่น สวยงาม ปลอดภัย และเอื้อต่อการเรียนรู้ โรงเรียนมีการจัดทำโครงการส่งเสริมทักษะอาชีพ และการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ทำให้มีแหล่งเรียนรู้ในโรงเรียน ที่ครูและนักเรียนมีส่วนร่วมในการดูแลรักษา โรงเรียนได้มีศูนย์รวบรวมข้อมูล เกี่ยวกับหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ที่สามารถรองรับการใช้บริการของหน่วยงานภายนอก ที่จะเข้ามาศึกษาดูงาน โดยการจัดทำแผนผังแสดงฐานการเรียนรู้ในโรงเรียน สองจุดสอง แหล่งเรียนรู้และฐานการเรียนรู้ โรงเรียนบ้านดินแดงมีแหล่งเรียนรู้ ภายในและภายนอกสถานศึกษา เช่น การเลี้ยงไก่ไข่ การเพาะเห็ดนางฟ้า การปลูกผัก กลุ่มอาชีพต่างๆภายในตำบล เช่น การทำเครื่องแกง การประดิษฐ์กระเป๋าผ้า ไม้กวาดดอกหญ้า กาแฟขี้ชะมด ครูมีการจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ ที่สอดคล้องกับฐานการเรียนรู้ทุกกลุ่มสาระ ที่สามารถไปใช้ในการจัดกิจกรรม เป็นแกนนำหรือวิทยากรในการรับผิดชอบฐานการเรียนรู้ รวมทั้งมีการวัดและประเมินผลการจัดกิจกรรม เพื่อการปรับปรุง และพัฒนาการเรียนรู้ให้กับผู้เรียนอย่างมีคุณภาพต่อไป ด้านที่สาม ความสัมพันธ์กับหน่วยงานภายนอก สามจุดหนึ่ง โรงเรียนบ้านดินแดง มีเครือข่ายการเรียนรู้ภายนอกสถานศึกษา โดยได้รับการสนับสนุนงบประมาณจากเซ็นทรัลกรุ๊ป ในการบริหารจัดการ การดำเนินงานตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และโรงเรียนได้ดำเนินการอย่างต่อเนื่อง ตามแผนปฏิบัติการ ในการพัฒนาแหล่งเรียนรู้ในโรงเรียน ให้สามารถรองรับการศึกษาดูงานของสถานศึกษาอื่น ทำให้โรงเรียนบ้านดินแดง สามารถเป็นแกนนำและเป็นที่ปรึกษาในการพัฒนาสถานศึกษาอื่นได้ จนเป็นที่ยอมรับเชิงประจักษ์ สามจุดสอง สถานศึกษามีความสัมพันธ์อันดีกับหน่วยงานต่างๆในชุมชน ชุมชน องค์การบริหารส่วนตำบล โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพ ศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก สถานศึกษาใกล้เคียง ได้มีการประสานความร่วมมือในการจัดการศึกษา โดยการทำบันทึกข้อตกลง เอ็ม โอ ยู เพื่อส่งเสริมกิจกรรมการเรียนรู้ การศึกษาดูงาน การสร้างความสัมพันธ์กับหน่วยงานต่างๆ ทางโรงเรียนบ้านดินแดง ได้รับการยอมรับและเกิดความร่วมมือกันเป็นอย่างดี ทำให้หน่วยงาน ชุมชน องค์กรภาคีเครือข่าย ได้รับการพัฒนาจนเป็นที่ยอมรับและเห็นผลเชิงประจักษ์